สวัสดีครับ จากบริษัท SKDRICH จำกัดนะครับ วันนี้บริษัทก็จะมาสอนวิธีการถ่ายบัตรประชาชนนะครับ โดยเครื่องเครื่อง brother mfc L สองเจ็ดศูนย์ศูนย์ D นะครับ โดยใช้ปุ่ม ไอ ดี card ที่มีมากับเครื่องนะครับ ก่อนอื่นก็รบกวนช่วยกดติดตามก่อนนะครับตัวนี้นะครับ เวลาก่อนใช้งานให้กดคำว่า ไอ ดี card ตัวนี้นะครับ to ไอ ดี card หน้าจอจะเปลี่ยนไปนะครับ เห็นไหมครับตัวนี้เขาบอกว่าให้วางบัตรประชาชนไว้ อย่างนี้ครับ วางคว่ำไปอย่างนี้นะครับ เมื่อวางคว่ำไปอย่างนี้แล้วก็กดถ่ายหนึ่งครั้ง ภาพที่ออกมานะครับ นอกจากการถ่ายแล้วนะครับ ผมเน้นนิดนึงครับ การถ่ายมีสองแบบ ถ้าเกิดเข้มไปแบบนี้ หรือบางทีตัวเนี้ยมันมันมันขาวไปนะครับ เราตั้งค่าเพิ่มได้ในการกด Option แล้วหลังตอนที่เรากดนี้แล้วนะครับ กด Option ไปหนึ่งครั้ง แล้วกดตัว Quality นะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ กดโอเคเข้าไปอีกหนึ่งครั้ง และเลื่อนจาก Auto เปลี่ยนมาเป็น Lighter ตัวนี้ ภาพก็จะออกมาสวยครับในสำหรับบัตรประชาชนแล้วกดโอเคหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นนะครับ กดถ่ายได้เลยครับ เครื่องจะทำการ Copy หน้าที่หนึ่งก่อน เสร็จแล้วเขาบอกให้ turn over the ไอ ดี card นะครับ ให้กลับด้าน ไอ ดี card หนึ่งครั้ง แล้วก็เปิดฝาขึ้น นี่นะครับหายลง แล้วกด start อีกหนึ่งครั้ง พอเสร็จแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยครับ เดี๋ยวก็จะปริ้นออกมาเลย การกดจำนวนนะครับ ต้องกดจำนวนตอนเริ่มต้นในการถ่ายเลยครับ ว่าจะเอากี่แผ่นครับ นี่เห็นไหมครับ ภาพก็จะออกมาขาวแบบนี้นะครับ สวยนะครับ แบบนี้เลย แล้ววิธีการก็วิธีการตามวิธีการตามนี้นะครับ ของ brother L สองเจ็ดศูนย์ศูนย์ D นะครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ